อย่าให้การที่คุณช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเนี่ย เป็นการทำร้ายเขาทางอ้อมครับเคยได้ยินคำว่าพ่อแม่รังแกฉันไหมครับพ่อแม่รังแกฉันคือไม่เคยให้ลูกลำบากเลยไม่เคยให้ลูกทำอะไรเองเลยพอเขาไม่เคยทำอะไรเองเลยเขาทำอะไรไม่เป็นพอทำอะไรไม่เป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่เขาโตไปอ่ะเขาใช้ชีวิตลำบากแล้วเขาจะขาดความสามารถในการที่จะเข้าใจคนอื่นด้วยเหมือนกับที่เขาบอกว่าลูกคนรวยส่วนใหญ่จะมีความสามารถในการเข้าใจคนอื่นน้อยแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ให้เข้าใจโดยง่ายแล้วกันพอพ่อแม่เลี้ยงมาดีไม่เคยลำบาก เขาก็จะได้รับเพียงแง่มุมเดียวก็คือแง่มุมของความสุขแต่ไม่เคยได้รับแง่มุมของความทุกข์แต่เราหารู้ไหมว่าความทุกข์สอนอะไรเราเสมอเลยไม่ใช่ความสุขนะความสุขมันมีไว้ให้เสพมีไว้ให้อ่า enjoy กับมันแต่ความทุกข์ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขากำลังความทุกข์ทุกๆครั้งเนี่ยสอนให้เราโตขึ้นเราเก่งขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ผ่านความทุกข์มานะมันเหมือนกับว่าวันนี้เราปั่นจักรยานถ้าเราไม่ล้มอ่ะไม่ผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดมาก่อนเราจะปั่นไม่เก่งถูกไหมการออกกำลังกายหรือว่าการแข่งกีฬาก็เช่นกันถ้าเราไม่แพ้เราจะไม่รู้หนทางการชนะเลยการทำธุรกิจก็เช่นกันถ้าเราไม่เคยล้มเหลวเราจะไม่รู้วิธีที่จะทำให้เราสำเร็จเลยดังนั้น ผมอยากให้ทุกคนน่ะ มองเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นปัญหาอุปสรรคความทุกข์ความไม่สมหวังสิ่งเหล่านี้เขากำลังมาสอนเราครับเขากำลังมาให้บทเรียนกับเราเวลาเรามันจะมีอยู่สองอย่างคือเราจะยอมแพ้มันหรือเราจะผ่านไปให้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านไปได้ปุ๊บเราจะเก่งขึ้นผมแต่ก่อนเหมือนกัน พ่อแม่เขารักผมนะเขาก็เลี้ยงดูผมดีแล้วก็ไม่ค่อยให้ผมแบบไปเจอปัญหาอะไรมาก อันนี้มันคือดาบสองคมคมที่หนึ่งคือตอนเด็กเรารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเรารู้สึกสบายจริงแต่ว่าพอเราโตมาวันแรกๆที่ผมเข้าไปทำงานผมแบบเฟลรู้สึกแบบท้อแท้กับตัวเองมากเลยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนเวลาไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีความสามารถในการแข่งขันกับคนอื่นเลย ผมแบบเจ็บปวดมากนะในตอนนั้นนะรู้สึกว่าเราแบบเป็นคนที่แย่เพราะว่าแบบผมจบแบบ มหาลัยจุฬามาถูกไหมจบวิศวะมาพอไปเทียบกับในสาขาใกล้ๆกันผมแบบห่วยอ่ะเออแล้วก็สุดท้ายก็เลยออกมาแล้วก็นับหนึ่งกับตัวเองใหม่เริ่มต้นใหม่แบบตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ผ่านปัญหาตลอดระยะเวลาประมาณเกือบสิบปีที่ผมแบบช่วยงานที่บ้านมา แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นผมเกลียดปัญหามากเลยนะรู้สึกแบบไม่ชอบเลยแบบทำไมต้องเจออะไรเงี้ยสุดท้ายพอวันที่เราผ่านมาแล้วเรามองย้อนกลับไปทุกวันเนี่ยผมกลายเป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถในการที่จะแก้ปัญหาได้ดีแล้วก็ เวลาเจอปัญหาจะไม่ค่อยกระวนกระวายเพราะว่าเราเคยผ่านปัญหามาหมดแล้วเนี่ยคือเวลาคุณผ่านเรื่องยากๆมาข้อดีของการผ่านเรื่องยากคือเรื่องหลังเรื่องที่เรื่องหลังจากเนี้ยมันจะง่ายแล้วเพราะคุณเหมือนกับคุณเจียระไนตัวเองมาแล้วอ่ะคุณผ่านบททดสอบต่างๆมาแล้วดังนั้น วันเนี้ย จะมาเข้าประเด็นคือการช่วยที่ดีที่สุดบางครั้งก็คือการไม่ช่วยมันหมายถึงว่า คุณน่ะเคยกำลังที่จะช่วยใครอ่ะเวลาช่วยเขาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าช่วยเขาแล้วช่วยเขาอีกอ่ะคุณกำลังทำให้เขาไม่โตนะไม่โตก็คือว่าเขาไม่เคยได้พบเจอกับอุปสรรคด้วยตัวเองเลยสุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเจอปัญหาเขาก็โยนทิ้งเขาก็ยอมแพ้เขาก็ไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้เหมือนคนอื่น ดังนั้นอ่ะผมอยากให้พวกเราทุกคนอ่ะทุกวันเนี่ยเวลาที่เราจะ ช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งให้เราใช้ปัญญาเราพิจารณาด้วยเราเลยต้องมีสติไม่ใช่ว่าใครมาหน้าไหนเราอยากจะช่วยแล้วก็ช่วยหมดแต่การที่เราลองยกยกตัวอย่างดูนะ เพื่อนมายืมเงิน คุณให้ยืมครั้งที่หนึ่ง ครั้งแล้วครั้งเล่าจนเขารู้สึกแล้วว่าเขาไม่จำเป็นต้องหาเงินเพราะเขามีเงินสำรองก็คือตัวคุณ คุณทำกำลังทำให้เขาเกิดความเคยชินกำลังทำให้เขาเกิดความเคยตัวการที่คุณเอาเงินให้เขายืมเท่ากับว่าคุณกำลังทำร้ายเขาทางอ้อม แต่กลับกันถ้าเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินจริงๆคุณก็มีสติพิจารณาดีว่าเฮ้ยครั้งที่หนึ่งคุณให้ยืมเพราะว่าเราอยากช่วยเหลือเขาจริงๆแต่ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันเริ่มจะไม่ใช่แล้วถูกไหมมันกลายเป็นความเคยชินเขากำลังจะไม่ช่วยตัวเองด้วยการมาขอยืมเงินคุณแล้วคุณก็กำลังจะทำร้ายเขาด้วยการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขาเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำบุญอ่ะอย่าให้สุดท้ายมันกลายเป็นบาปที่มาทำร้ายคุณคุณลองนึกสภาพดูนะ ถ้า เราไม่เอาเงินให้เขายืมตั้งแต่วันแรกแล้วเขาไม่มีทางไปจริงๆสุดท้ายเขาก็ต้องหาทางอย่างเช่นเขาอาจจะต้องไปทำงาน หารายได้มาจุนเจือตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ฝ่าฟันด้วยตัวเองถูกไหมครับพอเขาผ่านตรงนั้นไปได้แล้วอ่ะ วันหนึ่งเขาก็เติบโตขึ้นแต่ลองมองกลับกันเราเอาเงิน support เขาตลอด support เขาตลอดเหมือนเหมือนพ่อแม่ กำลังเลี้ยงลูกเอาเงินให้ลูกเอาเงินให้ลูกเอาไปใช้เอาไปใช้ลำบากใช่ไหมเอาไปใช้เอาไปใช้พอวันหนึ่งพ่อแม่ตายไปเราไม่มีทรัพย์สมบัติเหลือเด็กคนเนี้ยจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะดังนั้นวันนี้ถ้าจะเลี้ยงลูกหรือจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งให้ดูตามความเป็นจริง นะดูตามความเป็นจริงว่าเราช่วยเหลือเขาในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเข้าตาจนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าช่วยเพราะความเคยตัวแล้วเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองดังนั้นการช่วยให้ดีต้องมีปัญญาด้วยนะครับถ้าเกิดเราเหมือนเราเลี้ยงลูกให้ไปตลอดสุดท้ายเขาเติบโตมาเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเหมือนผมแต่ก่อนแต่ถ้าเกิดเรามองกลับกัน ให้เขาไปเจอความลำบากด้วยตัวเองชีวิตอ่ะให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองถ้าเขาจะลำบากจะเจ็บปวดจะเจอความทุกข์บ้างมันเป็นสิทธิ์ที่เขาต้องเจอเพราะมนุษย์จะเติบโตจากตรงนั้นมนุษย์จะเข้าใจชีวิตจากตรงนั้นมนุษย์จะสมบูรณ์ได้ด้วยการเจอความทุกข์ไม่ใช่สุขเพียงอย่างเดียวดังนั้นอย่าเลี้ยงลูกแบบไข่ในหินหมดยุคแล้วนะครับลูกที่เขาเลี้ยงแบบให้เป็นตัวเองในต่างประเทศมีเยอะแยะในอเมริกาในอะไรที่ ลูกโตแล้วตอนโตมาก็คือพ่อแม่ก็ไม่ให้เงินใช้แล้วเอาไปทำงานเองให้เขาเรียนรู้ความลำบากของชีวิตเรากำลัง รักเขาแบบถูกวิธีนะครับคือเรารักเขาแหละเราเลยให้เขาไปเจอ ชีวิตของเขาเองเรารักเขาแหละเราเลยต้องยอมให้เขาไปเจอความลำบากเพราะเรารู้ว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ดูแลเขาได้ตลอดไปดังนั้นวันนี้อยากจะให้มองกลับมุมกันใหม่นะครับในบ้านเราเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับโดย ยุคยุคยุคของคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะยังได้รับการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงดูลูกมาไม่เพียงพอแต่ในยุคเนี้ยดีขึ้นเยอะครับก็แค่อยากจะมา เป็นอีกหนึ่งในอีกกระบอกเสียงนะครับว่าผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแล้วผมก็เจอเคสตัวอย่างที่เป็นแบบนั้นมาจริงๆชีวิตที่ดี ต้องเป็นชีวิตที่ได้ลงมือทำ หลายๆอย่างไม่ใช่ชีวิตที่ได้รับเพียงอย่างเดียวต้องลงมือทำด้วยเจอความลำบากเจออุปสรรคเนี่ยถึงเรียกว่าเป็นชีวิตครับเป็นชีวิตที่ได้ใช้เจอทุกอย่างและสุดท้ายชีวิตจะสมบูรณ์พอชีวิตสมบูรณ์คุณเจอทุกแง่มุมคุณจะเข้าใจชีวิตแล้วความเข้าใจชีวิตยิ่งเร็วยิ่งดีครับยิ่งคุณเป็นเด็กที่เจออุปสรรคฝ่าฟันตรงนี้มาอย่ามองว่าเป็นชีวิตที่ลำบากแต่ให้มองเป็นอีกมุมหนึ่งว่าคุณจะได้เจอชีวิต ที่เข้าใจมากกว่าคนอื่นเร็วกว่าคนอื่นและสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่เข้าใจโลกนี้ได้เร็วแล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไรครับเพราะคุณผ่านมาหมดแล้วนั่นเองครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับถ้าชอบก็คอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบาย